เขาพูดกันว่าท้องสองมันจะจะเห็นเร็วขึ้น ในช่วงสามเดือนนั้นน่ะลงไปสี่กิโล ตอนหลังเราก็มาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพอเราหายแพ้ท้อง มันก็เหมือนน้ำหนักเราอะไม่ได้ขึ้นเยอะมากแต่จริงๆคือมันติดลบไป ไปตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเทียบกับท้องเนี้ยแค่ตอนที่เราจะท้องเนี่ยน้ำหนักเราอะก็เยอะเพราะมันผ่านไปห้าปีละ เมตาบอลิซึมเราก็ไม่เหมือนเดิมถูกไหมอายุเราก็มากขึ้นอะไรมากขึ้นแล้วก็แบบการดูแลตัวเองณเวลานั้นกับเวลาเนี้ยมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นคือเราตั้งใจเป็นคนท้องดีเด่นเลยท้องแรกแล้วเราก็ไม่ได้มีลูก ออกกำลังกายอาหารอะไรเงี้ยทุกอย่างเราคือเต็มที่แต่ท้องเนี้ยก็คือว่า priority เราก็คือยังไงก็คือว่าอ่ะโอเคเราพยายาม balance การดูแลตัวเองตรงนี้แต่ละท้องมันก็แตกต่างกันไปเราก็ อายุอานามเราก็นะทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง ทำใจยอมรับแล้วก็อย่าไป อะไรกับตัวเองให้มากอืม
เอาว่าตัวเลขที่จำง่ายๆที่สุดเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ในช่วง เจ็ดถึงสิบเอ็ด กิโล น้ำหนักคุณแม่ที่เพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักเริ่มต้นของคุณแม่ ถ้าคุณแม่เป็นคนอ้วนอยู่แล้ว น้ำหนักสูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เพิ่มได้นิดเดียว กลับกันครับ ถ้าคุณแม่เป็นคนผอมบางนะครับก็น้ำหนักช่วงตั้งครรภ์ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นครับในคุณแม่ที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะๆนะสิ่งที่ต้องระวังคือเบาหวานขณะตั้งครรภ์น้ำหนักลูกขึ้นเยอะด้วยหรือเปล่าถ้าน้ำหนักลูกขึ้นเยอะเกินไปให้ระวังและปัญหาเรื่องของการคลอดเพราะเด็กอาจจะคลอดยาก
ถ้าสังเกตตัวเองอะนะคะมันก็ เราก็จะรู้แหละว่าสรีระเรามันเปลี่ยนไปถึงแม้ว่าคนข้างนอกจะดูไม่ออกว่า ว่าเราท้องอะไรเงี้ยด้วยความที่เราก็เป็นคนแต่งตัวอย่างนี้อะไรเงี้ยนะชมว่าชัดๆเลยน่าจะห้าเดือนนะ เออแต่ถามว่าสี่เดือนก็มีแบบมีพุงน้อยๆแล้วไหมมันจะเป็นแบบเหมือนอิ่มหมูกระทะอะไรเงี้ยมากกว่าเอ้ยอ้วนหรือเปล่า <laughs> อ้วนหรือท้องอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนค่ะแล้วก็เขาพูดกันว่าท้องสองมันจะจะเห็นเร็วขึ้นซึ่งก็ก็ค่อนข้างก็ค่อนข้างจริงนะ
เรื่องของพัฒนาการของเด็กเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิเลยนะครับสิบสองสัปดาห์แรกนะครับไตรมาสแรกเนี่ยนะก็จะเป็นพัฒนาการเรื่องของลักษณะทางกายภาพอวัยวะต่างๆหลังจากสิบสองสัปดาห์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับประสิทธิภาพในการทำงานสมองเนี่ยพัฒนาตลอดแต่ว่าถ้าอย่างริมฝีปากใบหูเนี่ยจะเป็นช่วงแรกของการตั้งครรภ์ครับเราสามารถอัลตราซาวด์ได้นะครับเพื่อดูความผิดปกติของอวัยวะต่างๆในช่วง หนึ่งพัน วันแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับเรานับตั้งแต่ปฏิสนธิอย่างที่หมอบอกว่าเด็กเนี่ยนะครับมีการเจริญเติบโตตลอดอาหารที่คุณแม่ได้รับเนี่ยส่งผลกับลูกนะครับหมอขอย้ำอีกทีนะฮะไม่ว่าสารอาหารจะเป็นพวกแคลเซียมโคลีน ดี เอช เอ โฟเลตพวกนี้ส่งผลกับการตั้งครรภ์ทั้งนั้นอยากให้คุณแม่ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนครับเพื่อทำให้ลูกที่เกิดมามีพัฒนาการที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ
ตอนพี่สายวิภาเนี่ยก็คือจะรู้ว่าเนี่ยพี่สายเขาจะอยู่ฝั่งฝั่งขวามือค่ะก็จะรู้ว่าเขาดิ้นส่วนพี่ภาก็คือแทบจะไม่เคยดิ้นเลยอะไรเงี้ยพอมาเป็นท้องนี้ก็คิดว่าผู้หญิงก็น่าจะแบบฤทธิ์ไม่เยอะแต่ก็กลายเป็นว่าดิ้นหนักมาก <laughs> คือรู้สึกตั้งแต่แบบยังไม่ห้าเดือนดีอะถึงการถึงการเคลื่อนไหวเขาอะไรเงี้ยทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเป็นเวลาแดนเลยอะแล้วก็สอดคล้องกับที่คุณหมอบอกด้วยว่าเนี่ยเป็นเป็นเวลาของเด็กสามทุ่มถึงตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะดิ้น
เริ่มดิ้นตั้งแต่อายุครรภ์ยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะครับในท้องแรกแล้วกันจะรู้สึกว่าลูกดิ้นเนี่ยประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ สัปดาห์แต่ในท้องถัดๆมาเนี่ยคุณแม่จะมีประสบการณ์แล้วเนาะก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยเริ่มดิ้นแล้วตั้งแต่อายุครรภ์ สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์แต่ว่าย้ำอีกทีฮะจริงๆเขาดิ้นแล้วแหละแต่ว่าตัวเขายังเล็กนะครับก็คุณแม่ก็เลยยังไม่รู้สึกครับหมอต้องบอกอย่างนี้การดิ้นของเขาเนี่ยนะครับแสดงถึงสุขภาวะของน้องถ้าเด็กที่แข็งแรงนะครับเขาก็จะดิ้นดีถ้าเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดิ้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหมอถึงให้คุณแม่นับลูกดิ้นเนาะในช่วงอายุครรภ์เกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปถ้าวันหนึ่งนะครับเขาดิ้นเกิน สิบ ครั้งเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วปกติดีแต่ถ้าวันไหนน้อยกว่า สิบ ครั้งต้องรีบมาหาหมอนะครับ คุณแม่เนี่ยมักจะบอกว่าชอบมาดิ้นตอนที่คุณแม่นอนหลับแต่ว่าสาเหตุเพราะอย่างนี้ครับณตอนกลางวันละกันคุณแม่เนี่ยมีกิจกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นทำงานเดินช้อปปิ้งบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้สังเกตเรื่องของลูกดิ้นมากนะแต่เมื่อคุณแม่กลับบ้านปุ๊บนอนหลังพิงโซฟาเอ้ยลูกฉันดิ้นอีกแล้วเราอยู่เฉยๆเราก็จะมีสมาธิกับการนับลูกดิ้นแต่ถ้าเรายุ่งอยู่เราอาจจะไม่ได้นับเพราะฉะนั้นวิธีการนับลูกดิ้นนะครับหมอจะแนะนำอย่างนี้ให้นับหลังจากทานข้าวแล้วก็มานับรวมกันวันหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับโภชนาการนะคะให้กับคุณลูกหรือว่าลูกที่อยู่ในท้องนะคะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะกับชมนะคะแล้วก็คุณแม่ๆคนอื่นนะคะที่ Club Enfa นะคะหรือว่าถ้ายังมีคำถามอะไรนะคะที่อยากจะสอบถามเนี่ยก็สามารถถามมาได้นะคะเรามีคุณพยาบาลเนี่ยคอยที่จะตอบคำถามให้อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็ติด แฮชแท็ก นะคะเริ่มต้นดีเริ่มที่พันวันแรกกับ Enfa ค่ะ